A B C D E F G
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
Alsochannel
Alsochannel
วันนี้ดูเหมือนว่าน้องๆจะยังไม่พร้อม เช่นนั้นแล้วคุณพี่ใจดีขอมาเปิดรายการแทนแล้วกัน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Alsochannel วันคริสต์มาสอีฟปีนี้ Alsochannel ขออาสาพาเพื่อนๆ ไปรู้จักกับคุณลุงซานต้า ชายชราชุดแดง หน้าตายิ้มแย้ม ที่แบกของขวัญมาให้เด็กๆทุกปี ในวันที่ 24 ธันวาคม เรื่องราวของคุณลุงซานต้าจะเป็นยังไงนั้น พี่ออมและน้องๆ จะมาเล่าให้ฟังผ่านบรรยากาศอันแสนอบอุ่นกันเลย
เรื่องของเรื่องนะคะก็มีอยู่ว่ามีเด็กชายคนหนึ่งเกิดในหมู่บ้านไมราซึ่งสมัยก่อนนั้นตั้งอยู่ระหว่างเกาะโรดกับไซปรัสใกล้กับทะเลเมดิเตอร์เรเนียนในตุรกีสมัยยุคศตวรรษที่ 4 เด็กชายคนนี้มีชื่อว่านิโคลัส
โคลัส
ใช่นิโคลัสชีวิตของเขานะคะอยู่บนกองเงินกองทองแต่ถ้าว่าในความโชคดีก็ย่อมมีความโชคร้าย ไม่ช้าไม่นานพ่อแม่ก็ถึงแก่กรรมทรัพย์สินจึงตกเป็นของเขาเพียงผู้เดียว แต่น่าแปลกที่นิโคลัสกลับมีใจโอบอ้อมอารีต่อคนยากคนจนนิโคลัสเป็นคนดีไหมคะ
มีค่ะ
ใช่ไหมเขาแจกของให้กับคนที่ ยากจน แล้วก็แบ่งสมบัติช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยาก โดยมีอยู่ครั้งหนึ่งนะคะมีครอบครัวของชายชราคนจนครอบครัวหนึ่งกำลังมีปัญหา โดยบุตรสาวทั้งสามของเขาต้องการแต่งงานแต่ว่าไม่มีเงินจัดพิธีให้สมเกียรติครอบครัวนี้ จึงตกอยู่ในความทุกข์ยาก เมื่อนิโคลัสทราบข่าวจึงนำทองคำใส่ถุงทอง2 ถุงแล้วก็แอบย่องไปวางไว้ในบ้านของชายยากจนเหมือนกับที่ซานต้าทำไหมเอ่ย
ใช่
ใช่ จากพฤติกรรมของนิโคลัสนะคะเป็นต้นเหตุให้พ่อแม่ของเด็กๆเนี่ย แอบนำของขวัญวางไว้ที่เตียงนอนของลูกๆในตอนกลางคืนแล้วบอกว่าซานตาคลอสนำของขวัญมามอบให้กลายเป็นพฤติกรรมเลียนแบบที่ ยกย่องซานตาคลอสให้ฝังอยู่ในจิตสำนึกของเด็กๆสืบทอดมาจนถึงปัจจุบันนี้เลยค่ะ
ใช่
ใช่ใช่ไหมอ่ะ แล้วน้องๆรู้ไหมว่า จริงๆแล้วเนี่ยนิโคลัสเนี่ยเขาไม่ได้มีรูปร่างที่อ้วนท้วมอย่างที่เราเห็นเลยนะ แต่จริงๆแล้วนะเกิดจากที่เจนนี่ไนสตอม ศิลปินชาวสวีเดนเป็นผู้คิดค้นรูปลักษณ์ของซานตาคลอสโดยเธอนั้นได้วาดภาพลงในบัตรอวยพรคริสต์มาส ภาพเหล่านี้ได้รับความนิยมไปทั่วโลก และหลังจากนั้นเมื่อชาวสวีเดนอีกคนชื่อแพดดอนซันบรอม
อาเจอร์คาร์บอน
นำภาพวาดของไนสตอมสวมชุด ขาวแดงอันเป็นสีเดียวกับเครื่องหมายการค้าของ
โคนัน
<laughs> โคคาโคล่า ซันบอมเปลี่ยนโฉมของซานตาคลอสให้มีทรวดทรงที่อ้วนท้วนและมีกวางเรนเดียร์เป็นพาหนะประจำตัวค่ะ รู้จักกวางเรนเดียร์เปล่า กวางเรนเดียร์มีอะไร
โอ้
มีเขาเหมือนพี่ออมไหม ใช่มีเขาเหมือนพี่ออม
แล้ว มีถุงขิงด้วย
มีถุงกิ่งด้วย แล้ววันพรุ่งนี้เป็นวันอะไรคะ
เป็นคริสต์มาสแต่งชุดเป็นคริสต์มาสไปแล้วค่ะ
วันคริสต์มาส เด็กๆชอบวันคริสต์มาสกันไหม
ชอบค่ะ
ซานตาคลอสแจกอะไรในวันคริสต์มาส
ของเล่น
ของเล่นของกินได้เปล่า
ไม่ได้
แน่ใจนะ งั้นมาดูกันว่าในนี้มีอะไร อยากรู้ไหมว่าในนี้มีอะไร
นี่อยู่นี่ก่อน
มา ในนี้มีอะไรเอ่ย โอ้ มันคืออะไร
มันคือขนม
มันคือขนมคริสต์มาสเราจะได้อะไรคะ
ของขวัญ
ได้ ของขวัญ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ต้องทำยังไงคะ
คลิปนี้ ต้องอย่าลืมกดไลค์
อย่าลืมกดไลค์
ไล
Subscribe
ค์กดกระดิ่ง
กดกระดิ่ง ให้ Alsochannel ด้วยนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
จุ๊บหน่อยจุ๊บ
บาย
ไปแกะของขวัญว่ะ
ไปแจกของขวัญเหรอ